นิ่งเราซื้อเรา
เด้า
พี่น้อง
แบ่งกัน
ไปไปครับ
เปิดตัว
มันเปิดมันเปิด
เออเอา
เปิดที่เดียว
เออเออเออ
มัน
โอ้ มื้อนี้งานมื้อนี้งานแบบโอ้ย มื้อนี้งานแจกของเป็นหยังคือสิว่าให้ออก
ว่า เขาออกกล้องนะ ใต้ใต้ภาษาจะลูกแต่พอมันอยู่กับลงก็ได้ ถามผู้จัดเนี่ยผมเนี่ย เตี้ยงเนี่ยมาห้องหอมจะได้มาปลูก เตี้ยงปวดนั่งก็ปวดนั่งก็เตี้ยงก็ปวดเตี้ยงนั่งก็เลย กูให้นั่งเด้อกูให้นั่งเด้อ จะมาซึ่งเรื่องหาอยากเห็นก็แห้งหอมหอมเตี้ยงเลย ตื่นตัวดูไหลตั้งแต่เลิกกับกับนั่นแท้ บอกเขาตัว เอา เอาไปครับ เราเปิดตัวเลยนะเปิดได้ติ
ออกไป
ออกไป
ออกได้เลยแล้ว
ฮะ
ออกได้ทุ่มนึงแล้ว
นี่มาเนี่ย แฟนๆพี่น้องครับณเส้นทางของชีวิตที่สู้ฝ่ามาอยู่บนเวทีมีสีแสงอุทิศตนเพื่อผลงานการแสดงขอแฟนๆทั่วอีสานช่วยจดจำณช่วงเวลาต่อจากนี้ไปครับรอยยิ้มมาแสนหวานประสานเสียงปรบมือดังๆให้กับนางเอกน้อยเสียงเป็นตาสาวหลาย อาอายสกุณาพรครับ
หนู ขึ้นเลย โอ้อายเอ้ย
เดิกเดินตีสี่ตีหาบ่นอนเด้
อืม
ที่จังคนอื่นเบียกนี่แหละ
เป็นยังไง
ถ้าทีมืออื่นก็สิไปงานมีเบียกมีการมีงานไปอยู่กันได้
โอ้งานตอนแรกผลเฝ้ายัง นอนตื่นยังไป
โอ้ วันนี้เฮ็ดไปมาลงโคงเคงนี่
นมลงมา
วันนี้ค้างมากกับที่คอมเพลนได้ปะเนี่ย
อืม
เรียนโหลดเถาะไล่กูนี้อย่างหมู่บ้านเลย
เป็นรถถอดสามมือจังว่าบ้านเดือนหนึงจริง
กูจะเอาแมคโครมาจกเงี้ยกูออก
เดี๋ยวเด้อ เฮ็ดโลเฮ็ดเด่นๆครับ
แพ้ก็จะเป็นภาพกูเห็ดบ่ภาพกูหลับกูนอนเนาะ มาตั้งงานก็ได้นี่เห็ด เห็นบ่ มันดอกเพื่อนเบิ่นมัน
ก็จังเหรียญเทือนหน่อยกันเลยล่ะ จวก
โอ้ยมันขูดเงี้ยกูแม่ว่าดู น่ะ
เจ้าของเงี้ยขูดเองแม่เมื่อกี้
โอ้ยบักแพ้มึงนี่
เอียดอยู่
มันขูดเงี้ยกูน่ะกระเบื้องกูไล่เลยอ่ะ
แล้วขึ้นจากของประเทศเองเลย โอ้ขึ้นได้หน่อยเหรียญเทือนหน่อยกันนี่เนาะ
โอ้ยบอกแค่เห็ดติดทัวดี มันหาย
มีแต่แนวหลากหลายให้เบิ่งเนาะ อันนี้ เออตีมือจากฟองมันนี่
พอแล้วเนาะ
ยิ้มเราซื้อเรา
เจ้า แฟนแฟนกับเจ้า
ไปไปครับ มันเปิดมันเปิด มันเปิดนี่เลย
เออเออเออ
โอ๊ย มื้อนี้งาน มื้อนี้งานแบบโอ๊ย มื้อนี้งานเจ้าของเป็นหยังคือสิมาให้ออก
ใต้ใต้ ภาษาจะลูกแต่พอมันอยู่กับลงก็ได้ ถามผู้จัดให้ผมเนี่ย เตี้ยงเนี่ยมาห้องหอมจะได้มาปลูก เตี้ยงกูให้นั่งเด้อกูให้นั่งเด้อเตี้ยงเด้อคนเด้อนั่งเด้อเด้อ กูให้นั่งเด้อกูให้นั่งเด้อจะมาซุ่มเรื่องหาอยากกินก็แห้งหอมหอมเตี้ยงอะไร คือตัวดูไหลก็แต่เลิกกับกับมันแพ้